ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะจอผักกาด มาสวนทำแล้วเจ้า ช่วงนี้ใช้ชีวิตอยู่สวนเป็นส่วนใหญ่ ไปจอผักกาดกันดีกว่าเจ้า คุณย่าเตรียมครกตำกระเทียมเจ้า ตำกระเทียม แค่นี้ เอาแหลกประมาณนี้เจ้า เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมเนี่ยไปเจียว เจียวกระเทียมค่ะ เนี่ยตั้งหม้อแล้วเจ้า ใส่น้ำมันพืชนิดนึง ใส่นิดเดียว เอากระเทียมลงเจียวเลยเจ้า ถ้ามันเป็นกากเป็นเปลือกก็ตักออก อยู่สวนเจ้า ตักทิ้งตักขว้าง แบบบ่ต้องใส่ถังขยะ ตักทิ้งตักขว้างนะคะ เอาหมูลงคั่วเลย อันนี้กระดูกหมูเจ้า คั่วกระดูกหมูเสร็จแล้วใส่น้ำเลยเจ้า ต้มไว้เลย จนกระดูกหมูเปื่อยนิ่มดีเจ้า คุณผู้ชม ระหว่างที่เราต้มกระดูกหมู คุณยายจะตุบกระเทียม เอ้ย ไม่ใช่กระเทียม หอมแดงเจ้า หอมแดงงอก แกะแล้วใส่ตู้เย็น มันก็เลยงอก ตุบหอมแดงใส่ น้ำซุปจะหวาน เอาแค่บุบบุบ อุ้ย กระเด็น เอาแค่บุบบุบ แค่นี้เจ้า ใส่ในหม้อเลย ส่วนนี้น้ำปลาร้า กะปิเจ้า ใส่กะปิ ใส่น้ำปลาร้า ทำให้มันละลายเจ้า ส่วนนี้ถั่วเน่า ถั่วเน่าแคบเจ้า ตำป่นใส่กระปุกไว้ เกือบจะหมดแล้ว รอให้น้ำมันแห้งๆแหมน้อยก่อนเจ้า ปิดฝาไว้ก่อน ส่วนนี้คือผัก ผักที่เด็ดไว้แล้วเจ้า งามมาก งามก้านอ้วนๆเลย ก้านใหญ่มาก เอาไปล้างก่อนค่ะ เปิดดูหม้อ อุ้ยได้แล้ว น้ำแห้งละ แห้งขนาดนี้แหละโอเคเลย ใส่ผักเลย ผักงาม งามงาม ปิดฝาไว้ก่อน ดูก่อน เดือดปุดปุด ผักกาดหน้าหนาวนี่ได้ใจดีขนาดเจ้า อวบ ผักสุกแล้วเจ้า พอผักสุกนี่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเจ้า ใส่ลงไปเลย มีน้ำมะขามติด เปรี้ยวได้ที่ มะขามนี่เปรี้ยวมาก ใส่น้ำปลานิดนึงเจ้า แค่นี้เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวคุณยายจะยกหม้อแล้วเจ้า ยกหม้อลงตั้ง นี่พริกแห้งคั่วเจ้า พริกแห้งคั่ว หอมหอม หอมหอมยั่วยั่ว คุณผู้ชม จอผักกาด น้ำพริกตาแดง ผักนึ่ง ส่วนนี้ ส่วนนี้เอามาจากบ้าน ตำมดส้มเจ้า ตำมดส้ม มดส้มออกแล้ว ของปีนี้ ของปีหกห้า มาแฮะ มาแฮะ ใครรู้จักของ <laughs> มาแฮะ อันนี้ มาขี้หูด มาขี้หูดดิบเจ้า กับตำมดส้ม โอ้โห หิวกันไหม หิวกันไหมคะ มาเขี่ยข้าวเนอะ เขี่ยข้าวด้วยกันเจ้า มาเลย กินข้าวเจ้า ทุกคนมากินข้าวด้วยกันเนอะ จอผักกาด ใส่ถาดบ่หมดเลย ตำมดส้ม ยายตำ น้ำพริกตาแดง ผักนึ่ง มะลิ มะลิจะเอาอะไรคะ เอาตับไหม <laughs> มะลิมารอเอาตับ มารอเอาตับเหรอคะ วางไว้ให้เนอะ กินได้เลย จอผักกาด ว้าว รสชาติจัดจ้าน อืม ผักอวบๆเจ้า อย่าลืมบอกใครกินผงชูรสนี่ใส่ได้เลยเจ้า ใครที่บะกินบะกินปลาห้าก็ตัดออกได้ อร่อย การอ้วกอวบ อร่อยเวอร์ กินตำมะส้มกัน ตำมะส้มต้องกลับมาแฮะ ของคู่กัน คนโบราณนี่เป็นจางกินนะเจ้า ปลาปิ้ง พริกแต่แดงก็ลำ พริกแต่แดงซื้อมาเจ้า อืม อร่อยมาก โอ้ย กิ๋นติดลม เดี๋ยวคุณย่าจะมากิ๋นต่อ <laughs> โอ้ย ไม่แห่ตก ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะเจ้า จอผักกาด ล้ำลำเจ้าคุณผู้ชม บรรยากาศสวนสวนม่วนดีค่ะ ไม่ได้ลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า